สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านวันนี้เราจะมาดีบิวเนาะเป็นอ่าฮอนด้าดิออนเนาะเป็นเป็นดุลกระป๋องเนาะรถกระป๋องเนาะทั้งสองคันเลยอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งรถหอบคันเลยเนาะทั้งสองคันเลยใจสดใจพ้นในเด้อุกท่านเด้อดอกเบีย้ยต่ำๆเนาะดอกเบีย้ยต่ำๆดอกเบีย้ยอ่าทั้งหารเทาเองมีแต่ศูนย์จุดเก่าเก่าเปอร์เซ็นต์เนาะอ่ะาศูนย์จุดเก่าเก่าเปอร์เซ็นต์เอาเบิ่งนหอบคันเลย ขั้นนี้นะคะจะตุกถืออยู่ 9, เก่าพันเดียนเนาะ 9, เก่าพเดียนอ่ะเก่ 9, าพันดร์ใจสดใจผ่อนในเรื่องทุกฐานหมงงามเป็นฮอนดอีออนเนาะรด,ดกดะตองเนาะประหยัดน้ำมันได้ะะทุกฐานดีน้ำกรอบหวานเนาะ เขีไปบึงข้างในด้วยคือ ีค่ไปบนถนนก็แคนี้กัหาไอเดียนเด้อครับ เดี๋ยวไ าราคาในสมัครต่อรองก็ได้เด้เพิราคสบายดีนั่ได้ด้วยกัน